สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอ็มสุริพรครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับไป นมัสการองค์พระธาตุพนมครับกับงานนมัสการพระธาตุพนมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครพนมนะฮะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ทำกันมาทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้ครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมกันนะครับในส่วนของการทำบุญต่างๆนะฮะก็จะเดินทางจากจังหวัดสกลนครนะครับไปที่จังหวัดนครพนมก็คืออำเภอธาตุพนมนั่นเองนะฮะตอนนี้อยู่ในรถครับวันนี้ขอบคุณชายน้อยด้วยนะฮะที่พาผมร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับบรรยากาศในช่วงบ่ายๆครับวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ไปนะฮะก็เลยถือโอกาสนี้มาทักทายกันกับคุณผู้ชมแล้วก็พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับถือว่า เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เมื่อวานแห่อุปคุตไม่ได้ไปนะครับวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปชม <laughs> บรรยากาศนะครับว่างานธาตุหรือที่เรียกกันว่างานธาตุพนมงานธาตุพนมอยู่ที่ไหนจังหวัดมุกดาหารสกลนครนครพนมหรือจังหวัดที่อยู่ไกลเขาก็มานะครับพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาในองค์พระธาตุพนมแต่กันเดี๋ยวยังไงผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชมในเรื่องราวของบรรยากาศ งานพระธาตุพนมนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามชมแล้วกันตอนนี้ผมอยู่ระหว่างเส้นทางการเดินทางจากจังหวัดสกลนครไปที่นครพนมนะครับก่อนที่จะเข้าถึงในส่วนของ อำเภอนาแก่แล้วก็ไปต่อกันที่ธาตุพนมนะครับแต่ว่ารถเยอะมากนะฮะวันนี้ไม่มีคนถ่ายครับก็เลยต้องได้ถ่ายเองนะฮะว่า <laughs> ภาพจะออกมาเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับไปชมกันเลยครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ นกกระทาหันนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็น ตอนนี้เราเรารออะไรฮะรอกินเครป <laughs> นกกระทาหัน ตอนนี้แวะครับดูนกกระทาหันขอนแก่นนะฮะ ตัวละสามสิบบาทครับ ไหนไหนชูหน่อย เนี่ยสามสามสามสิบบาท
ดูถูกไสยศาสตร์นะลูกนะเขาบอกไม้ล้มข้ามได้ลูกคนล้มเลยนั่งลงก้มกราบท่าน ไล่ขอข้าวให้
นี่แหละครับบรรยากาศ เรื่องของการซื้อของก็เยอะแยะครับมีหลายๆอย่างนะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมนั่นเองนะครับตอนนี้พุทธศาสนิกชนเยอะแยะมากมายนะครับที่จะเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุพนมนั่นเองบรรยากาศหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากว่า แปดสิบ กิโลจากจังหวัดสกลนครวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในความคับคั่งของพุทธศาสนิกชนจะเยอะขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หลังจากที่เข้ามาในวัดนะฮะก็จะมีในส่วนของ เกี่ยวกับ บรรดาช่างภาพนะครับที่ถ่ายภาพแล้วก็ไม่มีใครนะครับที่จะไม่จับกล้องถ่ายภาพขึ้นมาถ่ายภาพนะครับ นี่คือในส่วนของบรรยากาศภายในวัดนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนเยอะแยะมากนะฮะ งานนี้ก็ถือว่าพาคุณผู้ชมมาอิ่มบุญกันทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปนมัสการองค์พระธาตุพนมกันนะครับว่าเป็นยังไง พระธาตุพนมประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมตามตำนานกล่าวว่าสร้างมานานไม่น้อยกว่า สองพันสามร้อย ปีผู้ที่สร้างคือพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ได้นำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเพื่อบรรจุไว้ในพระธาตุผู้ที่ร่วมด้วยช่วยในการสร้างพระธาตุนี้คือท้ายพญาเมืองต่างๆพญานันทเสนเมืองศรีโคตบูรณ์เมืองนครพนมเดิมพญาจุลนีพมทัตพญาอินทรปัตตนครและพญาดำแดงเมืองหนองหานน้อยพากันยกโยธามาช่วยสร้างพระธาตุพนมจนเสร็จและบรรจุอุรังคธาตุพร้อมของมีค่าไว้ภายในจำนวนมาก ครับที่นี่ก็คือสัญลักษณ์ของงานธาตุก็คงเป็น มันแก้วหรือที่ภาษาถิ่นเรียกว่ามันเผา เลือกเลือกครับ แบบไหนครับมันจังหวาน
เอาจังซี่ครับกลับมามานี่มาผมจะเอาปีดีให้เลยมานี่เลยครับ วัน ปีดีป่ะครับ โอ้ยแปด
ปีนี้ครับที่ขาย
โอ้ยดีดีมาก
ก็ดีกว่าปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
อือหือ เออดีกว่าปีที่ผ่านมาเยอะเลย
แล้วราคาล่ะครับ
ราคาถูก
ใช่ราคามันสูงขึ้นแพงขึ้น
ราคามันแพง
ส่วนมากเขามาจากไหนครับมัน
ริมน้ำโขงเรานี่แหละค่ะ
น้ำก่ำบ้านน้ำก่ำ
ธาตุพนม
ธาตุพนมเราเอง
นะครับ เก้าสิบ
อันนี้แม่นบ่
บ่แม่นครับที่สองอันนี้เก้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบ ไม่แพง
ถูก หวาน